ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วย แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ เล่มที่ สิบเอ็ด บทที่ สามจุดสอง บทนี้จะยาวนิดนึงนะครับ วิธีที่ติดต่อกับอาริสุได้ไวที่สุดก็คือการติดต่อเธอโดยตรง อย่างไรก็ตาม การจะทราบสถานการณ์ปัจจุบันของเธอ โดยละเอียดก็คงจะเป็นเรื่องที่ยาก ตัวอาริสุเองอาจจะพูดตรงไปตรงมากับคิโยก็จริง แต่ตัวคิโยคิดว่าตัวอาริสุคงจะปิดบังอะไรบางอย่างไว้แน่ อีกทางเลือกหนึ่งคือ การไปถามคนรอบข้างที่สนิทกับอาริสุและรู้สถานการณ์ของอาริสุได้ดีที่สุด แต่การทำแบบนี้มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าตัวคิโยสนใจสถานการณ์ของอาริสุมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พวกเขาอาจจะรู้เรื่องนี้ และกลุ่มที่อาริสุอยู่ก็มีฮอนโดและชิโนฮาระที่เป็นเพื่อนร่วมห้องของคิโยอีกด้วย พวกเขาทั้งคู่ไม่ใช่คนประเภทที่เก็บปากเงียบ หรือเป็นนักแสดงที่ดีสักเท่าไหร่ ระหว่างนั้นตัวคิโยเองก็ตัดสินใจไปที่ล็อบบี้เพื่อคิดทบทวนสิ่งต่างๆ ระหว่างที่คิโยกำลังเดินไปที่ล็อบบี้ก็ได้มีคนมาทักคิโยนะครับ ซึ่งคนนั้นก็คือซานาดะ ซึ่งตัวเขานะครับก็อยู่ห้องเดียวกับอริสุด้วยดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่งออกมาจากอ่างอาบน้ำนะครับ ตัวคิโยก็ได้ชวนคุยนะครับ และตัวซานาดะเองก็ได้พูดถึงเรื่องฮาชิโมโตะที่ว่าตัวฮาชิโมโตะอยู่กลุ่มเดียวกับคิโย และตัวคิโยเองก็คงจะได้ยินข่าวลือมาบ้างแล้วใช่ไหม ซึ่งตัวคิโยก็ถามว่าที่ฮาชิโมโตะเข้าไปมีส่วนร่วมในการไล่ออกของคามุโระใช่ไหม และตอนนี้ตัวซานาดะเองไม่มีเจตนาที่จะหาความจริง โดยไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด แต่ถึงจะเป็นความจริงตัวซานาดะเองก็อยากจะรู้เกี่ยวกับฮาชิโมโตะว่าตัวเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้ทำให้คิโยรู้นะครับว่าตอนนี้ห้อง เอ ไม่เพียงแต่อริสุเท่านั้น แต่ฮาชิโมโตะเองก็ยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ตัวคิโยก็ได้บอกนะครับว่าตัวฮาชิโมโตะดูทำตัวปกติดี ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าสลับบทพูดกันไหมเพราะว่าลักษณะการพูดของทั้งสองมันคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ตัวคิโยก็พยายามดึงเข้าหัวข้อหลักนะโดยถามว่าแล้วอริสุล่ะเป็นยังไงบ้าง ตัวซานาดะเองก็บอกว่าตัวอริสุดูปกติดี ซึ่งตัวคิโยก็ได้ถามถึงสถานการณ์ของกลุ่มนะครับ ที่ตัวเขาแพ้ถึงสามเกม แต่ซานาดะก็บอกว่าตัวเขาไม่รู้อะไรเลย ตัวเขาไม่ได้เห็นอริสุเข้าร่วมหรือแม้แต่ให้คำแนะนำเลย และตัวซานาดะเองก็ได้ถามคิโยกลับนะครับว่าตัวคิโยล่ะรู้อะไรบ้าง ซึ่งคิโยก็บอกว่าน่าเสียดายเพราะข้อมูลที่คิโยมีนะครับมันก็คงไม่ต่างกับซานาดะมาก ซึ่งตัวซานาดะก็จะดีใจมากเลยนะครับ ถ้าคิโยคอยดูแลฮาชิโมโตะแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่คิโยก็บอกว่าตัวเขานะครับจะตั้งใจจับตาดูฮาชิโมโตะเท่าที่ทำได้ แต่ตัวคิโยก็ไม่รู้รายละเอียดมาก พวกเขาคิดว่าฮาชิโมโตะทรยศห้องเรียนจริงๆหรอ ซึ่งพอซานาดะเจอคำถามนี้เข้าไปนะครับ ตัวเขาก็ไม่สามารถตอบได้ในทันที และตัวซานาดะก็ได้เล่าว่า เนื่องจากเขาไม่ได้คุยกับทุกคนในห้องโดยตรง เขาไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่ามีใครบ้างที่คิดแบบนั้น แต่คิดว่าน่าจะมีจำนวนหนึ่งเลย ซึ่งพอซานาดะพูดแบบนี้คิโอนะครับก็นึกถึงคิโตะคนแรกเลยนะครับ และทั้งคู่ก็ได้คุยกันอีกเล็กน้อย แต่ตัวคิโอก็เหมือนเห็นโฮริคิตะที่มองอยู่ไกลๆนะครับดูเหมือนว่าเธออยากจะเข้ามาคุยด้วย พอคิโยอยู่คนเดียวตัวโฮริคิตะก็ได้เข้ามาหานะครับและขอให้คิโยนะครับช่วยเรื่องอะไรบางอย่างหน่อยเพราะกลุ่มของโฮริคิตะก็มีรุ่นพี่นางุโมะนำอยู่และชนะห้าครั้งติดต่อกันอีกด้วยตัวโฮริคิตะดึงคิโยไปที่ขอบล็อบบี้นะครับและบอกว่าเรื่องนี้จะเล่าให้ใครฟังไม่ได้มันเป็นเรื่องของอิจิกะที่อยู่กลุ่มเดียวกับโฮริคิตะซึ่งคิโยก็เริ่มกังวลเล็กน้อยนะครับแต่โฮริคิตะก็บอกว่าอิจิกะนะครับค่อนข้างพูดมากแต่เธอก็ไม่ทำอะไรที่เป็นปัญหาซึ่งพอคิโยได้ยินแบบนี้นะครับก็โล่งใจนะครับแต่โฮริคิตะก็บอกว่านายรู้ใช่ไหมว่าทักษะทางกายภาพของอิจิกะดีแค่ไหนดูเหมือนว่าเธอจะมีศิลปะการป้องกันตัวอีกด้วย และตัวเธอคิดว่าคิโยคงจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้แต่ตัวเธอเป็นหนี้อิจิกะอยู่นิดหน่อย เป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถตอบแทนได้ในโรงเรียนซึ่งคิโยก็ได้ถามนะครับว่าตัวโฮริคิตะจะเอายังไงต่อ ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอทำดีที่สุดแล้วแต่ตอนนี้เธอยังไม่รู้ว่าเธออยู่ในระดับที่จะแข่งกับอิจิกะได้ไหมเพราะงั้นเธอเลยขอให้คิโยมาประเมินความแข็งแกร่งของเธอดู ซึ่งเหมือนคิโยก็จะให้คำแนะนำไปนะครับและถามว่าอิจิกะยินดีที่จะสู้หรอ ซึ่งโฮริคิตะก็บอกว่ายังแต่เธอคิดว่ายังไงอิจิกะก็ไม่มีทางที่จะปฏิเสธ แล้วตัวโฮริคิตะก็ถามว่านายจะยอมรับคำขอของฉันไหม ซึ่งคิโยก็บอกว่าทำไมเธอไม่ลองไปถามอิบุกิดูล่ะ ตัวเธอน่าจะยอมช่วยนะ คิโยพยายามเรียกชื่อคนคนหนึ่งนะครับที่อาจจะซ่อนอยู่ใกล้ๆและอาจจะกำลังแอบฟังอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งอิบุกิก็หงุดหงิดเล็กน้อยนะครับที่เธอโดนจับได้และเธอก็ได้โผล่ออกมานะครับและเหมือนตอนนี้นะครับทั้งคู่ก็จะเริ่มสู้กันนะครับ เหมือนว่าจะประเมินอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งอิบุกิได้บอกว่าที่เธอทำแบบนี้ระหว่างค่ายซ้อม เพราะว่าจะได้ไม่ต้องลำบากหาที่ในโรงเรียนใช่ไหมซึ่งโฮริคิตะก็บอกนะว่ามันโดดเด่นเกินไปถ้าจะแข่งในโรงเรียนและเหมือนทั้งคู่ก็จะแบบว่ามุ่งมั่นกันมากนะครับ แล้วเหมือนตัวโฮริคิตะก็จะถามคิโอนะครับว่าตัวเธอยินดีนะครับที่จะให้คะแนนส่วนตัวกับคิโอ ซึ่งคิโอก็บอกนะว่าผลจากการทะเลาะกันนะครับมันมีข้อเสียมากกว่านั้น แต่ตัวคิโอก็จะยอมรับได้ถ้าหากมีเงื่อนไข ซึ่งคิโอนะครับก็ให้เงื่อนไขไปนะว่าตัวโฮริคิตะต้องคุยกับอิจิกะในวันนี้ และตัวโฮริคิตะอยู่กลุ่มเดียวกับอิจิกะ ดังนั้นน่าจะไม่ใช่เรื่องยากและต้องให้แน่ใจว่าไม่มีใครคนอื่นเห็น กำหนดเวลาเป็นช่วงเช้าของวันสุดท้าย โอกาสค่อนข้างมีน้อย แต่ถ้าอิจิกะปฏิเสธ การฝึกพิเศษก็จะไร้ความหมายในทันที ตัวโฮริคิตะก็บอกนะครับว่าตัวเธอจะรายงานผลไปทีหลัง ว่าการคุยกับอิจิกะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมตอนที่ผมเข้าใจนะครับ เหมือนว่าตัวโฮริคิตะจะขอให้คิโอช่วยนะครับ ซ้อมส่วนตัวให้เธอนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะตัวโฮริคิตะมีเป้าหมายที่ชนะอิจิกะนะครับ ซึ่งเหมือนคิโอก็จะเรียกอิบุกิที่ซ่อนอยู่ให้มาช่วยแทนนะครับ แต่สุดท้ายก็เหมือนคิโอจะตกลงช่วยนะครับ แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าอิบุกิจะช่วยโฮริคิตะซ้อมด้วยไหมนะครับ ผมยังอ่านไม่ถึงนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ พอทุกคนแยกย้ายตัวคิโอเองก็พยายามเดินหาอริสุต่อ แต่เดินไปหลายที่ตัวเขาก็ไม่เจอนะครับ และประมาณสามทุ่มคนตอนนี้ก็เริ่มน้อยแล้วนะครับ ตัวคิโอเองก็ตัดสินใจหยุดนะครับ แล้วพอกลับมาที่ห้องคนในห้องก็กำลังเตรียมตัวไปอาบน้ำและกำลังรอคิโออยู่นะครับ ตัวคิโอก็เลยตัดสินใจไปอาบน้ำกับคนในห้องพร้อมกัน เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงโตเกียวเองก็ได้กลับมาที่ห้องพักและได้เห็นรุ่นพี่ปีสามทาเตะบายาชิยืนอยู่หน้าห้องหนึ่งนะครับตัวเขาดูท่าทางไม่พอใจตัวรุ่นพี่ได้บ่นโคอิจินะครับที่กว่าจะกลับมานะครับตัวโคอิจิเองก็ได้ผลักไหล่รุ่นพี่ให้ออกไปเพราะว่าตัวรุ่นพี่กำลังขวางทางอยู่นะครับพอโคอิจิเข้าไปในห้องตัวรุ่นพี่ก็ได้เดินตามนะครับแต่ว่าไม่ได้ปิดประตูนะครับตัวรุ่นน้องนะครับก็ได้ถามฮาชิโมโตะว่าพวกเขาจะสู้กันไหม ซึ่งคิโอฮาชิโมโตะและคนอื่นๆนะครับกำลังเฝ้าดูสถานการณ์นะครับ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนนะครับก็เริ่มไม่อยากยุ่งกับโคอิจิแล้ว และตัวรุ่นพี่เองก็ได้ตะโกนบอกคนในกลุ่มนะครับว่าพรุ่งนี้ร่วมมือกันให้ดีเพราะว่ากลุ่มของพวกเราใกล้ถึงจุดวิกฤตแล้ว แต่โคจิก็บอกว่าเขาทำไม่ได้ และเหมือนตัวรุ่นพี่จะเริ่มโมโหจนแบบว่าจะต่อยโคจิแล้วนะครับแต่ว่าฮาชิโมโตะก็เข้าไปห้ามได้ทันนะครับ ซึ่งคิโอและคนอื่นในกลุ่มนะครับก็คิดว่าฮาชิโมโตะน่าจะจัดการได้นะครับก็เลยกลับไปที่ห้องเลยนะครับทิ้งฮาชิโมโตะไว้ หลังจากที่ฮาชิโมโตะกลับมาเขาก็ได้บอกนะครับว่าทุกอย่างสงบลงแล้ว โดยเหมือนว่าที่เขาสิ้นหวังมาเพราะว่าเขาต้องการชัยชนะจริงๆเป็นเพราะว่าปีสามต้องการใช้เงินมากๆและนางโมโมเองก็พานักเรียนที่เก่งๆไปอยู่กลุ่มตัวเองหมดพวกเขาไม่มีทางเลือกมากนะเลยดึงโคอิจิที่เป็นส่วนเหลือเข้าไปและมุ่งเป้าหมายไปที่การพลิกกลับในช็อตเดียว และถ้าสามารถควบคุมโคอิจิได้มันก็อาจจะเป็นแบบนั้น ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะโกรธมากหากความหวังอันเลือนลางถูกทำลายลง ซึ่งรุ่นน้องคนหนึ่งก็ได้บอกกับคิโอนะครับว่าคงเป็นเรื่องยากสำหรับรุ่นพี่แน่เลยรุ่นพี่คิโอการมีเพื่อนร่วมชั้นแบบนี้น่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ตัวฮาชิโมโตะเองก็ยังจัดการไม่ได้ ก็คือเรื่องการนอนนะครับว่าใครจะนอนที่ไหนนะครับเพราะอย่างวันนี้ตัวโคจิเองก็ทะเลาะกับคนในกลุ่มมาแล้วนะครับเรื่องที่นอนแถมเมื่อปีก่อนตัวคิโอเองก็ยังจำได้นะครับที่ริวเอ็นกับคิโตะนะครับเล่นปาหมอนกันจนวุ่นวาย ซึ่งฮาชิโมโตะก็อาสาจะรับหน้าที่นี้นะครับตัวเขาพยายามจะจัดที่นอนนะครับให้ว่าใครนอนที่ไหนนะครับแต่เหมือนคิโอก็จะบอกว่าก็น่าจะคิโอแหละครับผมไม่แน่ใจนะ ตัวคิโอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพวกเราไม่สนใจหรอกว่าจะได้นอนที่ไหน แล้วก็มีรุ่นน้องเสริมให้นะครับว่าใช่แล้วถ้ามีอะไรค่อยตัดสินใจทีหลังก็ได้ ซึ่งฮาชิโมโตะก็ได้ยินนะและถามว่าทำไมล่ะอายาโนโคจิ น่าจะปฏิบัติกับฉันแย่ๆแบบนี้หรอ ซึ่งรุ่นน้องก็บอกนะว่าไม่ใช่แบบนั้นแต่พอรุ่นพี่คิโอคือความปรารถนาของพวกเราซึ่งรุ่นน้องอีกคนก็บอกว่าตัวเขาก็เหมือนกันรุ่นพี่คิโอพวกเราเคารพรุ่นพี่มากเลยนะ รุ่นน้องทั้งสองก็คือแบบว่าตาเป็นประกายเลยนะครับแล้วก็แบบว่าเคารพคิโอจริงๆนะครับ อาชิโมโตะเองก็ได้ถอนหายใจนะครับแล้วบอกว่าคิโอ นายดูเหมือนว่าจะเป็นที่ชื่นชอบแล้วล่ะ และคนที่น่าจะสับสนที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือคิโอเองนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสามบทที่สามนะครับไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมรุ่นน้องถึงอวยคิโอขนาดนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่าฮาชิโมโตะไปช่วยคุยหรือเปล่านะแบบว่าสานความสัมพันธ์ในกลุ่มนะครับแต่ก็มันจะมีรุ่นน้องสองคนนะครับพยายามแบบว่าอวยคิโออยู่เรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับไอ้ตรงนี้ลืมบอกนะว่าผมตัดไอ้ช่วง โคจิทะเลาะกับคนในกลุ่มไปมากเยอะมากนะประมาณหนึ่งหน้านะครับเพราะว่ามันแบบว่าอาผมจะเล่าให้ฟังหลังก็ได้ท้ายคลิปก็คือโคจิผลักรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ก็คือชื่ออ่านยากมากเลยนะคือผลักรุ่นพี่แล้วเข้าไปในห้องแล้วก็เหมือนว่ารุ่นพี่จะพยายามคุยเรื่อง การสอบวันถัดไปนะแต่เหมือนโคจิก็จะไม่ฟังอะไรนี่แหละแล้วก็โคจิก็มีปัญหากับคนในกลุ่มอีกนะเพราะว่าจัดที่นอนกันไม่ได้นะเหมือนโคจิจะนอนตรงนี้แต่ว่าคนนี้ก็จะนอนตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบว่ามีปัญหากันไปกันมานะครับแล้วก็เหมือนจะทนไม่ไหวนะครับตัวฮาชิโมโตะเองก็เลยเข้าไปห้ามนะเพราะว่าประตูมันไม่ได้ปิดไว้นะครับประตูมันเปิดไว้นะครับ แล้วก็ก็แยกย้ายจบกันได้ดีนะครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคน